สวัสดีค่ะ พบกับเรานะจ๊ะ Little Channel
Channel
วันนี้นะคะเป็นวันพุธนะจ๊ะพี่จ๋า
Hello Wednesday
<laughs> วันนี้เป็นวันพุธนะ เราก็เลยมีกินอาหารที่เป็นสี
เขียว
เขียวกรีนนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ดูให้เป็นสีเขียวนะ มันเป็นสาหร่ายมันก็น่าจะเขียวแล้วค่ะทุกคน
ชื่อจริงๆมันคือสาหร่าย แต่ว่ารูปลักษณ์มันอาจจะดำไปหน่อย
ใช่
แต่สาหร่ายจริงๆมันคือสีเขียว
มันจะเริ่มเหนียวแล้วนะสาหร่ายอะ <laughs> ใช่
เออใช่ มันตากลม
มันตากลม อันนี้เราก็จะมีทาโร่สาหร่าย เยลลี่ อันนี้อะไรอะ
เค้กโรล
เป็นเค้กโรลนะคะ
เค้กโรลใบเตย
แล้วก็
กุยช่ายทอด
กุยช่าย แล้วก็ซูชิ
ซูชิ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไร
ขนมปี๊บปะ
โหเรียกสมุดราคาเลย
<laughs>
ไม่มันมีชื่อเรียกแต่เราก็สรุปว่ามันคือขนมปี๊บมาแหละง่ายๆ แล้วก็อันนี้
ใช่
เขาเรียกอะไร
น้ำเขียว เฮบูบอย
เฮลบอย เฮลบอย
แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้ำอัดลม แล้วก็มากินกันนะคะทุกคน มากินพร้อมกันเลยจ้า
กินเลย กินเลย กินเลย
ก่อนอื่นเปิดน้ำก่อนนะ
เราต้องเริ่มที่อาหารคาวก่อน เราต้องเริ่มที่
เราต้องเริ่มที่น้ำก่อน
โอ้ย เริ่มที่ความขาว โอ้ย เดี๋ยวก่อน กูแต่งตัวอะไรเนี่ย เหมือนสภาพเหมือนกูไม่ได้อ่านกรุ๊ปไลน์อะ คือฮาวายมาก แล้วดูนับดาว พื้นเชียวแล้วคืออะไร กูจะไปทะเล ทะเล ทะเล อย่างเงี้ยเหรอ
มาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
แต่ไม่ได้เข้าธีมเลยชีวิต เธอเราขอน้ำจิ้ม
ปากลม
มันตักลมไง ขอน้ำจิ้มหน่อยทุกคนก็ต้องมองกุยช่ายให้เป็นสีเขียวนะคะทุกคน
อร่อยไหม
อร่อยมาก แต่ถ้าอร่อยกว่านี้มันจะต้องกรอบกว่านี้ เหมือน คล้ายๆเหมือน พร้อมทุกอย่างพร้อมแต่ว่านักแสดงไม่พร้อมอ่ะ <laughs> คือกว่านักแสดงจะพร้อมคือพร็อพเหนียวแล้วอ่ะ
ใช่
สุดท้ายอร่อยสุดท้ายอร่อย อร่อยอร่อย ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน
เพื่ออรรถรส
เพื่ออรรถรส มากบ้านนอก <laughs> บ้านนอกเลย มากินไม่ดี ไม่ได้
อันนี้เป็นเยลลี่
เยลลี่แบร์
<laughs> หลบอีกแล้ว
น่ะเดี๋ยวไม่โฟกัส เยลลี่แบร์เยลลี่พี่หมีสีเขียวทีมเขียว ก่อนนะ เขาบอกว่าทาโร่เนี่ย
ทำไม
ถ้าเอาไปแช่น้ำแข็ง แล้วเดี๋ยวมันจะกรอบ
น้ำอารมณ์ป่ะ
1 2 3 4 5
พอไหม
อ่ะ เหนียวเหมือนเดิม เพื่อให้ไปแช่น้ำอัดลมมั้ง ทฤษฎีนี้น่าจะจำผิด
อันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
อร่อยจนอยากจะกัดกับพุงแก้มตัวเอง
เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวนะ มันมีชื่อเรียกนะ แต่จำไม่ได้แล้วมันคืออะไรวะ แต่มันยกมากินเลยแล้วกัน กินค่ะ แบบมาก ไปหน่อยข้ามขั้น ลืมกินซูชิก่อน ลืมกินซูชิ แม่จ๋า โอ้ จะรั่ว
ไก่
แก๊สรั่ว
ทอด
ถอนใจหน่อย
ท้องร้อง น้ำ
Cheers ลืมตัวไม่ได้กินน้ำอัดลม จะอ้าทำไมวะ
ซูชิกันเลยดีกว่า
อ่ะทำไมอ้าเรา โอ้ตายแล้วนักแสดงคนนี้ ได้เรื่องเลย
ชนแก้มดีกว่า
เอามั่งทำมั่งอยากทำแบบนี้ หน้าไว้แซ่ หน้ากวางไว้แซ่
อ้าวยังไม่ได้ชนเลย ไม่ถ่ายแล้วโอ้ยังทันอีก อะไรเงี้ย
อ๋อพี่อร่อย
อัน
อร่อยอร่อย
ไข่
กินอะไรก็อร่อย เอาเล่นมุกความ
ไข่แตกเลยป่ะ
ไข่แตก ดูจากสีหน้าและแววตานั้น อยากดูได้เลย
คือ
มาฟินต้นเหลือเกิน
วันพุธสีเขียว
ไม่เจ็บเคยหรอ ต้องมา มันจะต้องมา
กินยังไง กินแบบนี้ดิ
เอาเส้นแค่นี้ก็พอแล้วมาเปลืองเวลา เร็ว ไม่เดี๋ยวหมดกอง
มันเคี้ยวในเปล่าเลย
อะไร มีอารมณ์โรแมนติกเลย
โรแมนติกอะไร โอ้โห ฮาโลเขาบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนใช่ปะ
ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เอ้ยนึกคลิปไหน ที่ มีแก้มมังป่องออกมาไม่ต้องสงสัย
อ้วน
ทำคลิปแบบเนี้ยกินทุกอย่าง
อ้วน
แน่นอน แน่นอนเลย
เปิดไว้นานเกิน
พอได้อยู่ถึงแม้ว่า คำกลับจะเหลือน้อยแล้วก็ตาม
ได้อยู่
ก็ ชอบกินของอะไรใช่ไหม แผ่นละบาทตอนเรียนประถมอะ
เคย
ใช่ไหม ซื้อทีหนึ่งอะกี่บาท
ซื้อทีหนึ่งอะ10 บาทแหละ10 บาทยังไม่พอจะกินเลย
10 บาทก็ได้ 10 อันเพราะอันละบาท แล้วเคยวนไปซื้ออีกรอบไหม ในวันนั้น
เคย
ถ้าทุกคนเคยกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุค 90 ยุคอะไรก็ตามมันจะเป็นสาหร่ายที่เป็นโลโก้สีน้ำเงิน
น้ำเงินห่อ
มันจะเป็นแถวแถวห่อยาวมาเนี้ย
สี่เหลี่ยม
อยากบอกว่า กินแล้วฟินมาก ฟินจริงมันจะเหนียวๆอย่างเงี้ยอร่อย
ไม่แต่นั้นมันไม่เหนียวขนาดนี้นะ
อันนั้นเขามีห่อมีสองแผ่น มันมีความเค็มอร่อย
เมื่อก่อนแผ่นเท่าไหร่
ฮะ ไม่จะแผ่นบาทเหมือนกันนะ
ตอนนี้ถึงบาทหรือเปล่า
ถึง
อืม
ใครที่ผ่านวัยเด็กมาต้องเคยกิน แต่ถ้าใครที่เกิดมาแล้วแก่เลยอ่ะไม่ได้กินหรอก ความเรียกมาต้องมีทุกคนอ่ะทุกโรงเรียนต้องมีขาย
ใช่
จริงโรงเรียนไหนมีขายเอา บ้านนอก ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอยู่ดี
ใครรู้คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะคอมเมนต์มาบอกหน่อย
ทำไมไม่บอกไง โง่จริงอันนี้โง่จริงไม่รู้เรื่องจริง รู้แค่ว่ามันกินได้
เยลลี่เป็นอะไรที่ชอบมาก วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะกินอาหารสีเขียวอิ่ม
เยลลี่ยังไม่กินเยลลี่เลย
กินไม่ได้อ่ะแล้ว
อร่อยไหมดูดีไหม
อร่อย
วันนี้พี่หมีพี่แบร์
น่ารักมาก
พี่แบร์ทีมสีเขียว
เป็นไง
อร่อยฮะ ก็เหมือนน้ำเขียวในแก้วนี่แหละ มีความ รสชาติเหมือนอะไรวะ
รสชาติเหมือนอะไร
อะไรช่างมันเถอะ
เหมือนน้ำเขียวซาซ่าเหมือนน้ำเขียวโซดา
น้ำเขียวโซดาหรอวะ แต่ว่าไม่แตกอะ สู่ขิตกับการกินของสีเขียววันนี้เหลือเกิน
แต่ว่าคลิปหน้าเราจะมากินวันไหน
เราต้อง บอกก่อน
เธออยากกินอาหาร
เราก็ต้องให้ทุกคน รุ้นและร่วม คิดไปพร้อมกับเราว่าคลิปหน้าเราจะเจออาหารสีอะไร
และ
ตรงกับวันไหน
ใช่เราจะมากินวันไหนสีอะไรนะคะทุกคน
เราจะมากินใช่
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะพี่ขา
ค่ะฝากกดกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนในคลิปต่อๆไปใน EP ต่อๆไป
เดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะทำสีอะไรค่ะ
แล้วก็มาลุ้นดูว่าคลิปหน้าหน้าจะบวมขึ้นไหมนะคะทุกคน
ตอนนี้หน้าเราบวมแล้วเนี่ย
เธอเริ่มไปก่อนหน้าเรา
<laughs>
ป่ะงั้นคลิปนี้เราพอเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย